เอาถ้าจะตั้งให้มันตัดตามชิ้นงานนะครับขอบเขตชิ้นงานเลย
ขอบชิ้นงานเลย
ใช่
ขอบตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีตั้งที่นู่นไง
อืม
มันมีตั้งที่โปรแกรมได้ ว่าเราจะเอาออกมากี่เซนกี่เซนไง เราก็สมมติว่าเราออกมาแค่ 0.1 อย่างเงี้ย 0.1 มันก็ขยับเข้าไปใกล้อีกใช่ไหมอันนี้ผมเอาออกมา 0.5 เสร็จแล้วเอาออกไปตัด
อืม